สวัสดีครับ พี่น้องปังปายสู้ขู่สู้คน มาพบกับผมอีกแล้วครับบ่าวปืนดำทางช่อง คนเสี่ยงดวง channel ครับผม วันนี้ครับบ่าวปืนดำ สิพาพี่พาน้องไปเก็บบักสังครับ หมากกระสัง มาใส่ต้มปลานิลครับ บ่าวปืนดำสิเฮ็ดเมนูต้มปลานิลครับมื้อนี้ โอ้แดดร้อนๆครับพี่น้องยามมื้อเช้า บรรยากาศยามเช้า ไปครับไปเก็บบักสังครับ เดี๋ยวบ่าวปืนดำสิพาไปเก็บบักสังครับ มีควายพร้อมครับผม ควายน้อยครับผม <laughs> ควายพร้อม เก็บบักสังครับ บรรยากาศยามเช้า ควายส้นซะเหรอ <laughs> มาฮอดแล้วครับ ต้นบักสัง โอ้มันเป็นกองๆอยู่ครับ บ่าวปืนดำสิเฮ็ด เมนูมื้อนี้ ต้มปลานิลครับ เก็บบักสังก่อนครับ นี่ครับผม นี่ต้นบักสังครับ กำลังออกดอกก็มีครับ โอ้หอมพี่น้องพี่น้อง หอมขนาดครับ โอ้โลนมันกองอยู่ มะกะสังกะสัง มะนาวป่า <laughs> มะนาวป่า ว่าปุ่นดำเอิ้นมะนาวป่า เอาแบบโรดเองนะครับมันยัง หอมดี ครับได้เต็มถุงแล้วครับ ไปใส่ต้มครับวันนี้ครับ ดอกมันก็ซุปได้ครับบักสังนี่ มะนาวป่า บักสังบักสัง หรือลูกกระสัง บรรยากาศยามเช้าๆครับผม เก็บบรรยากาศฝากพี่ต้อนน้องไงครับมาเก็บบักสังครับไปใส่ต้มปลา เมืองงัวเมืองกล้วย เมืองควาย จะต่อเฟื่องครับวันนี้ จะเป็นหน้าแล้งแล้ว โอ้ยส้นซะเลย <laughs> ใช่เป็นไร อืม ท้องทุ่งนาครับผม สาวต่อยไปคุดคาครับ ครับน้องน้ำค้าง ว่าปุ่นนำโดยภารกิจมาเก็บบักสังครับผม ไปต้มปลานิ่นครับมื้อนี้ นะครับว่าปุ่นนำก็ จบคลิปนี้ไว้ก่อนครับ ไปต่อกันโดยคลิป ต้มปลานิ่นครับวันนี้ครับ ปลาคาครับ มันปลาดอกคาอยู่นี่ครับ <laughs> แล้วต่อยมาเอาก็น้องน้ำข้างเหมือนกันครับ เตรียมวัตถุดิบครับผม ไปครับไปต้มครับวันนี้ นะครับเก็บมาแล้วครับผมบักสัง เอาใส่ต้มปลาครับวันนี้ ข้างหม้อเรียบร้อยครับ ข่าก็ใส่ก้อนไปแล้วครับ วัตถุดิบของเราก็มีครับ มีปลานิ่นครับผม บักสังแล้วก็ข่าครับ แล้วก็แยงครับ โอ้แห้งเป็นแห้งครับพี่น้อง <laughs> สุดยอดเลย ใส่หม้อครับบัดนี้ ขออนุญาตใส่มือเด้อครับเด้อ ต้มใส่บักสังครับ ต้มปลานิลใส่บักสัง หมากกะสัง ใส่ตะไคร้ลงไปครับผม วัตถุดิบของเราก็มีตะไคร้ น้ำเดือดแล้วครับ ใส่ปลาลงไปครับ ตัวนี้โล3 ขีด เฮ้ยโล2 ขีดครับปลานิลตัวนี้ ปิดฝาไว้ ห้ามคนมันสิคาวเพิ่นว่า บ่าวปูดำปรุงแจ่วเรียบร้อยครับ ตักใส่ถ้วยครับบัดนี้ สุกเรียบร้อยครับ หุยหอมใส่หน้ากันครับ ขออนุญาตใส่มือนะครับเด้อ สดร้อนๆนะครับ ไปครับผม ไปแซ่บๆนำกันนะครับเด้อ สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน มาพบกับผมอีกแล้วครับบ่าวปืนดำทางช่องคนเสี่ยงดวง channel ครับผม วันนี้ครับบ่าวปืนดำได้เมนูมาฝากพี่ตาน้อง อีกแล้วครับวันนี้ครับ เป็นเมนูครับต้มปลานิลครับผม โอ้ตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง บ่าวปืนดำเอามาครึ่งโตครับผม อีกครึ่งหนึ่ง เอาไว้ให้สาวต่อยครับเพิ่น บ่กล้าออกกล้องนะครับ <laughs> กับแจ่วคุณครับ แจ่วขี้ปลานิลครับผม ขมๆครับโอ้สายขมใหม่แล้วครับ คุณครับผม โอ้ยหอมห่วยๆเสียเด้ ผักกับผักแก้มก็ได้ผักกาด ครับผม ผักกาดแล้วก็บักถั่วพูครับผม ได้บ้างบ่หลายอย่างครับมื้อนี้ครับ ก็ฝากพี่ต้อนน้องอีกนะครับเนาะช่วงนี้ก็ ลมมาอีกแล้วครับผมลมแห้งนะครับตอนนี้ หน้าหนาวแล้วครับรักษาสุขภาพนำนะครับเด้อ สู้กันไปครับผมสู่โควิด ลมแห้งขนาดครับ บ่าวปืนดำไหนมา กินอยู่ในซุ่มอีกครับมื้อนี้ ซุ่มกองเฟืองอีกครับมื้อนี้บังลมมันครับผมโอ้ลมแห้งขนาดครับพี่น้อง มาครับมาแซ่บๆน้ำบ่าวปืนดำครับวันนี้ครับ หลังจากไปเก็บบักสังมาแล้วครับ <laughs> ควายเกือบชน <laughs> ควายที่ชนเราโอ้ ขอนหอนครับผม เก็บบักสังมาใส่ต้มปลานิลครับ <laughs> ซดน้ำกันครับ โล2 ขีดครับปลานิลตัวนี้ โอ้ย มอนข้อดีขนาดเลย <coughs> ขอตัวละลายครับ <coughs> เจ้ากี่ปลาครับ ผมอำลำดีครับ เมื่อวานนี้ <coughs> เป็นบรรยากาศครึมๆครับ แดดครับมื้อนี้ มีแดดก็ร่มแห้งขนาดเลย ขออนุญาตเข้าซุ่มนี่ครับมื้อนี้ ซุ่มกองเฟืองนี่ครับ ร่มแห้งครับอยู่ข้างนอก แฟนครับ FC ว่า อยากเห็นเมนู ไก่อบเฟืองครับหรือไก่อบฟางครับผม เดี๋ยวเมนูต่อไปบ่าวบุญดำอาจสิจัดให้ครับ แฟนครับ FC เพิ่นขอมาครับผม ไก่อบฟางครับ สมไว้ดีครับ บักสังบ้านเฮาหายากครับบักสังซุมื้อนี้ นับต้นได้เลย มะนาวป่า สมแซ่บครับสมบักสัง ขอโทษขออภัยนะครับ <laughs> เสียงสังกะสีลกไก่ <laughs> สิออกเบิดแล้วครับลมแห้งหลาย ดังโคบโคบอยู่ <laughs> บ่อยากวางบ่วงเลย <laughs> แซ่บหลาย นี่สดใจจังซี่นะครับ ขมๆอำลำส้มๆขมๆอำลำลงนี่ครับบัดนี้ นี่นะ <laughs> บ่วงก่อน นี่แซ่บครับบัดนี้ โอ้ โอ้น้ำเบิดละถ้วยหัวละ ใส่นี่ครับผมเจียวโลดสด เอาท่า ต้องมาลีกินเนี่ย จุ่มกวางเฟืองครับ ลมแห้ง บางมื้อก็ร้อนบางมื้อก็ลมบัด 3-4 ฤดู แค่ในแต่ฝนบ่ตกครับ <laughs> ลงสดนี่จังแซ่บ โอ้ลมแห้งนะพี่น้อง อ้อบ่เบิดก็ยังหน่อยนะครับพี่น้อง ปลาเครื่องโตครับเอามา ปลาดุปลาไอ้ ต้มปลานิ่นครับ ต้มปลานิ่นโล2 ขีดครับผม บ่าวปืนดำได้มา กับแจ่วขมๆครับโอ้ แจ่วขี้ปลานิ่นครับผม ปิดติ๊บเข่าไว้ครับ เอาครับบ่เบิดก็ยังหน่อยเนาะครับเนาะ ต้มปลานิ่นใส่บักสังครับผม หรือหมักกะสัง สมบูรณ์เลยดีขนาดครับพี่น้อง แจ่วขี้ปลานิ่นของผมครับโอ้ สุดยอดเลยสายขมอยู่แหละครับผมมื้อนี้ ก็ฝากอีกคือเก่านะครับเนาะ ฝากแฟนคลับ FC พี่น้องสู่ขู่สู่คนนะครับ ไปไสก็ อย่าลืมพกอาวุธประจำกายไปนะครับเด้อผ้าปิดจมูกครับหรือแมส กาดจะตกครับผม โควิด-19 ซาขึ้นมาอีกแล้วครับผม ว่าผู้ดำก็เป็นแห้งเอื้อแห้งใจให้ เป็นกำลังใจให้แฟนคลับ FC พี่น้องสู่ขู่สู่คน ต่อสู้กันไปครับ ช่วงวิกฤตโควิดครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับเด้อ บ่าวปืนดำก็ฝากอีกนะครับมาฝากดูสำหรับบ่าวปืนดำก็ได้ <laughs> ฝากกดไลค์ครับกดแชร์ครับกด Subscribe ครับ แล้วก็อย่าลืมครับกดรูปกระดิ่งครับ ติ๊งติ๊งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวปืนดำนะครับเนาะ บ่าวปืนดำก็ขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ เอาไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะ บ่าวปืนดำก็ขอลาไปก่อนครับ ครับสวัสดีครับ